สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พามาเบิงทะเลหมอกเมืองกาฬสินธุ์ประเทศคำม่วง มาเบิงมันพี่น้อง มันนี่กำลังเกิดพี่น้องฝนตกมาใส่เมืองหมอก มืดฟ้ามัวดินละนี่ หมอกแห้งขนาดพี่น้องจ้าเมือง อันนี้นี่ปลูกมันเนาะพี่น้อง นี่ใส่มัน 6 เดือน ก็เลยย่างลงมาเบิงพี่น้องจ้าพามาเบิงหมอก อันนี้หมอกตอน 8 โมงเช้า พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย นี่เป็นทุ่งนานี่เอง พี่น้อง 2 โมงกว่าได้นี่ หมอกตอน2 โมงกว่า เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นมันนิชาออกหมดแล้ว นี่ปลูกมันสำปะหลัง ได้สามลายอยู่พี่น้องจ้ะ เป็นอายว่าเป็นคือจังฝนเลยอะพี่น้อง อันนี้บ่อปลานี่ดูดค่ะพี่น้องเมื่อนั้นนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันแห้งค่ำนี่ก็ถ่ายแน่ว่าถ่ายแน่เนาะค่ะพี่น้องถ่ายคลิป แห้ง3 ทุ่มเนาะค่ะลงเก็บปลา3 ทุ่มนี่ หมอกตอน2 โมงเช้าพี่น้องจ้า อันนี้มันนี่กำลังเกิดนี่ อันนี้ใส่เองพี่น้องจ้าเฮ็ดเองใส่เองหมด หญ้ากำลังเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ไม่เห็นเขาเลย แห้งคักพี่น้องฝนกระลิ่นพร้อมนี่ ปานนี้สิพาเมื่อได้ป่ะนี่นี่ยางลงมาเบิ่งซื่อ ฝนมือสองมือซัดปะเนี่ย คุณน่ะ โอ้เฮาข่อย มาผู้ใดบ่ พี่น้อง สะอ่อนยาวไว้ กำลังแตก แป๊บเดียว ซัด วันนี้พี่น้องมันถึกฝน วันนี้ คุณน่ะถึกฝนแล้วซัดขึ้นไหม สะอ่อนอยู่ได้นี่ ถึกอายฝนถึกละอองหมอก มันจะฟักไงเนาะ